สองสาม
จ้า
สี่ ห้า
วิธีเปลี่ยนถ่านรีโมทวีโก้ แกะออกมานะครับ
เบเกอร์
แกะออกมาแบบนี้นะ แล้วก็
ชะ
งัดตรงนี้
ตับอันนี้
ผิดลูกผิดงัดตรงนี้ค่ะ
อีพี
เออออกมา แล้วก็แกะอันนี้ออกมา แชบ ชึบจะเจอถ่านนะครับ
ทำต้องจะ
อ่าอย่าอมนะลูกห้ามอมนะห้ามอมนะครับ
ให้แม่
ให้แม่มา
แล้วถ่านใหม่ใส่เข้าไป ชึบ แล้วปิดฝา กดลงไปเลยกึ๊บ แล้วก็ใส่เข้าไปท่าเดิมนะครับ ชึบ ปิดฝานอก เสร็จแล้ว
เช็ดเก้า
กดก็มีไฟนะครับเช็คไฟถ้ากดแล้วไฟขึ้นก็คือใช้ได้แล้ว
เช็ดแก้ว เช็ดเก้า
ตบมือค่ะ
เย้